ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอพามาชมเจ้ารถ Honda City คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น City รุ่น 1.5 ตัว S ปี 2019 ตัว Minor Change นะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 0%ผ่อนสบายๆนาน 84 งวดนะคะ ค่างวดจะตกอยู่ที่งวดละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะท่านใดสนใจก็เข้ามาติดต่อเอได้เลยนะคะเดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของคันนี้เนี่ย รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆค่ะ อันนี้รถเพิ่งจะลงโชว์รูมนะคะ เพิ่งจะล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ สีเทาเข้มนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคันเดียวนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ปกติรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ภายในของเขาสวยสะอาดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ นี้เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ภายในนะคะ ออปชันก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ ตัวเริ่มต้นก็ เครื่องเสียงนะคะ ก็เล่น FM นะคะ ตัว USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ กดรับสายวางสายนะคะ มีช่อง USB ตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านคนขับนะคะ เบาะด้านคนขับก็ปรับสูงต่ำได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโหมด Econ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มีปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้จะยังใช้ตัวกุญแจนะคะ ไขอยู่นะคะ ก็ยังไม่ใช่ตัว Push Start นะคะ แต่ราคาขายถูกนะคะ 399,000 บาทนะคะ ภายในสวยนะคะ รถบอดี้เดิมๆหมดเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจก็เข้ามา ชมรถได้ที่โชว์รูม Honda พัฒนาการนะคะ หรือว่า ติดต่อเบอร์เอที่เบอร์โทร 0863818421 นะคะ อันนี้ของเอจะเป็น โชว์รูมรถ Honda เลยนะคะ แล้วก็ รถมือสองทุกคันทางโชว์รูมนะคะจะมี process ในการคัดเข้าคัดออกนะ อย่างคันนี้เนี่ยการันตีเลยนะคะว่ารถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน 100% ไมล์เดิมๆนะคะ ไมล์แท้ 100% นะคะน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ ประวัติก็สามารถตรวจเช็คได้ของเราเป็นศูนย์โชว์รูม Honda เองนะคะ ก็ถ้าลูกค้ามาเนี่ยอยากทราบประวัติเราก็จะพาลูกค้าเนี่ยไปเช็คประวัตินะคะนำตัวถังไปเช็คประวัติเปิดให้ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ลูกค้าก็สบายใจได้นะคะ ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ